สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่กับเกม Seven Days to Die นะคะ มาอยู่กับคุณ Gunnerism นะคะ สวัสดีค่ะ ไอ้บักกันเป็นหยังคือบ่ตอบ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะ เข้าสู่ Seven Days to Die นะครับผม
ค่ะ
นะ วันนี้สองแคมนะครับนะ คุณขวัญหนึ่งแคม
ของแคม
แคมเล็กแคมใหญ่นะครับ รวมเป็นสอง
แคมอวบ <laughs>
สองแคมนะครับผม
เกี่ยวไหมเนี่ย
มาดูจอผมนะครับ <laughs> แย่งกันแบบหน้าด้านๆนะครับ
แย่ <chuckles>
ตอนนี้ที่
ทำไมต้องแย่ง
ที่เห็นว่าเดินกันไม่หยุดนี่คือหยุดไม่ได้นะครับ
หยุดไม่ได้ถ้าหยุดซอมบี้จะตีทันทีนะ <chuckles>
ใช่หยุดไม่ได้ขาดใจนะครับ ถ้าหยุดนี่ขาดใจตายแน่ๆ
แน่นอน <chuckles>
เอาดิ คุณขวัญทำอะไรวันนี้
ทำอะไรแล้วมันก็ Survivor
ไม่ได้เจอมาต้องนานนะครับ คุณขวัญเนี่ย
ใช่
เขาหลบหนีไปเล่น
<chuckles>
Crazy World คนเดียวครับ
เกี่ยวไหมอ่ะ <chuckles>
เขาไม่เคยชวนชาวบ้านเขาไปเล่นนะครับ นะ
ใช่เหรอ
ใช่ครับ คุณขวัญ
ก็มันโปรเจกต์เดี่ยวไงเขาเลยไม่ชวน
นะเขาบอกโปรเจกต์เดียวไง เขาแบบบินแล้ว
<chuckles> เออคำนี้ฉันควรจะพูดกับแกมากกว่านะ <chuckles>
ไม่เกี่ยวเลยครับ ผมยังลากหญ้าอยู่เหมือนเคย
เกี่ยว เกี่ยว
ไปทางไหนดีแล้วเนี่ย
คุณกันมีอาหารไหมคะเนี่ยหิวอะ
ไม่มี ไม่มีใครมีอะไรทั้งนั้นนะตอนนี้
ตู้ตรงนู้นจะมีอาหารไหม
ไม่ควร
เห็นตู้ขาวๆตรงนู้นไหม
ไม่ควรเข้าไปในนั้นเลยครับ มัน
ผีเยอะ
อาจจะเจอน้องหมาผีเผลอนี่ช่างแม่งครับ วิ่งหนีทันนะ แต่หมานะสิครับ
นั่นสินะคะมันมีหมาเหรอตรงนั้นอะ
ใช่ ตอนนี้ผมหิว หิวใจจะขาดแล้วนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะมีไข่ไข่เสียเฮ้ยพี่ผีมากันเป็นขบวนเลยมันมาเยอะขนาดนั้นวะ
แล้วทำไมมันมาได้ยังไงวะเนี่ย
ไม่รู้แต่มันเยอะมาก
เธอตดเปล่า
โอ้ my god <chuckles> ฉันติดสถานะวิ่งไม่ได้อะเดี๋ยวนะ
เขา โอ้ย ผีมาแล
ลอง้ผีเราขึ้นไปตรงนู้นหรือว่าจะไปทางไหนกันดีอะทางนี้รู้สึกผิวเยอะมากอะ
ว ต้องไปทางป่าป่าดีกว่าไปทางป่าป่าดีกว่า
โอเคโอเคเดี๋ยวอ้อมลงไป
ตอนนี้ โอ้โห ค่าอาหารผมนี่แทบ แทบจะไม่มีแล้วนะครับ
พอกันแหละค่ะตอนนี้กินไข่เน่าเนี่ยค่ะ
ผมนี่มีแต่หินนะครับ แดกหินได้มั้ย
กินไม่ได้ให้ตายสิตะปูมาทำอะไรเนี่ยอ้ายหนูหิว
กินดิครับตะปู
ไม่มี เลยคุณกินตะปูไม่ได้
กินแม่งเลยนะ เสกตะปูเข้าท้อง
จะบ้าเหรอกินตะปู
เร็ว
โอ้
วิ่งไปสิครับ
ตอนนี้น้ำก็จะหมดแล้วโอ้ my god
เฮ้ย ทางนั้นทำไมมันเป็นเกาะ
มันเป็นเกาะตรงนั้นจากที่มานะ
ๆน้ำผมเหลือน้ำบูดเยอะแยะครับ แต่ว่าข้าวเนี่ยนะครับ ไม่มีข้าวกินเนี่ยครับ
โอเคจัดน้ำดีเป็นหนึ่งแก้วค่ะ
แม่ง น้ำดีแหละครับ คุณเค้นมาจาก
น้ำดีค่ะ
จากตับเลยครับ จะบอกว่า
<chuckles>
ตับนี่มีน้ำดีปะ
บ้าน้ำดีนี่หมายถึงว่าผมอะไปทำการเอาต้นตะบองเพชรมาทำเป็นน้ำดีไงคะ เชมีไข่เน่าอยู่แล้วอาหารมื้อนี้
ผีอีกแล้ว
กินแต่ไข่เน่าบ้า
ขณะตอนนี้เวลาสองทุ่มแล้วนะครับนะถ้าเราไม่รีบไปหาที่หลบนี่เราตายแน่นอนนะไม่ต้องเป็นห่วงนะ
แน่นอนค่ะ
เดี๋ยวได้เจอดีเลย
ไปทางไหนดีเนี่ยคุณกัน
นั่นสิครับจะต้องไปหาบ้านก่อนนะฮะตอนนี้
มันจะมีบ้านให้เราไหมเนี่ย
ขณะนี้เวลาสองทุ่มสิบแปดนาทีแล้วครับสามทุ่มผีวิ่งครับ
โอ
บอกเล้ย
ยสองทุ่มสิบแปดทำไมมันเฉียดฉิวจุงคุณ
นะมืดแล้วมืดแล้วมืดแล้วผมวิ่งแล้วนะครับ
ไปด้วยเออไปด้วยไปด้วยไปด้วยโอ้ยหิวอะอาหารหมดอ่ะ
ไม่มีใครมีทั้งนั้นแหละอาหารตอนนี้นะ
อาหารหมดอ่ะ
ถ้าใครมีอาหารก็ช่วยบริจาคนะครับผ่านมาด้วยนะครับตอนนี้พวกเราไม่มีอาหารกันเลยนะครับ
โอ้โห ตอนนี้นี่แบบว่าหน้าแดงแล้วค่ะ
โอ้โหผมนี่ขึ้นช้อนส้อมแล้วครับ
กินอะไรกินหมดค่ะตอนนี้
ผมนี่ขึ้นช้อนส้อมแล้วครับเลือดนี่จะไปหมดแล้วครับ
ฉันวิ่งไม่ได้โอ้ my god
ทางนั้นทำไมมันเป็นเขียวๆวะน่ะ
มันเป็นเมืองไม่โอเคหรือเปล่าเลยเป็นเมืองเขียว
เอ องงแล้วเนี่ยครับไม่รู้จะไปทางไหนแล้วอะยังไม่เห็นบ้านสักหลังเลยครับเนี่ย
ๆ
มืดแล้วครับ
ไม่น่าจะมีนะแถวนี้
มองอะไรไม่เห็นแล้วตอนนี้นะได้แต่ฟาร์มของนะครับฟาอ่าวิ่งไปเรื่อยครับผมงงมากเลยตอนนี้
วิ่งไปไหนแล้วคุณ รอด้วยสิ
ตอนนี้หิวข้าวแต่จะขาด
เอ๊ะน้ำหมดอีกแล้วเหรอเพิ่งกินไปเมื่อกี้
เฮ้ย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 หิน
อะไรจะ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 อะไร
หินโถ่ผมนึกว่าเป็นแบบบ้านเรือน
โอ้เฮ้ย
อ่าเดี๋ยวไปหาตรงสิ่งก่อสร้างแถวๆนั้นดีกว่านะครับนะโอ้โหมันมืดจนมองไม่เห็นเลยนะครับตอนนี้
ใช่ค่ะโอ้โห
อ่าเริ่มสว่างแล้วครับคุณขวัญอยากรู้ไหมครับว่าทำไมมันสว่างครับ
อ่าโอเค ทำไมอะคะ
โอ้โหโดนต่อยแล้วโอ้ยมึนมึนตายตายตา
อ้าฉันก็โดนตีเหมือนกันอ้า
ย ไม่เหลือจ้าเออ
อย่าอย่าอย่าเพิ่ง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 
ไม่เรียบไม่เหลือนะ
Gunnerism ผีมันวิ่งอะ
ก็ใช่ไงครับผมถึงบอกว่าไม่เหลือนี่ไงครับ
อ้าอ้าอ้า
เย่มาเกิดตรงนะที่นอนที่เราวางกันไว้นะครับนะ
ก็แถวนั้นแหละค่ะ
อยู่แถวนี้แหละฮะตรงนี้ไม่มีผีบอกเลย
งั้นก็อยู่ก่อนจนกว่าจะเช้าดีกว่า
อาหารแม่งก็ลดเรื่อยๆครับนะเฮ้ยแย่จริงๆนะครับยังไม่เจอบ้านอะไรเลยโอเคผมจะยืนอยู่ตรงนี้แหละครับ
Spawn on my bedroll ใช่ไหมโอเค
ระหว่างที่เรายืนอยู่นะครับผมก็จะทำการคราฟของเล่นนะครับ
ก็คงจะต้องเป็นอย่างนั้นแหละค่ะคุณ
ฟาบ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 
ของเราขาดแคลนมาก
นะครับ
ทำอะไรได้บ้าง
ผมนี่คราฟผ้าอย่างเดียว
<chuckles> เฮ้ยเฮ้ยผีมาผีมา
เอาอีก เอาอีก ตายกัน โอ้ยผียึดบ้าน
ไม่เป็นไรหรอกตายตรงเนี้ยแหละ ตายตรงเนี้ยแหละ
อู้ อู้ อู้
<chuckles> อะไรอย่ามาซงมาแซว
เสียง เสียงแม่ง โอ้ยโดนอีกแล้วโดนฆ่าอีกแล้วเอาเหรอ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 เอาดิเอาดิตีกันดิตีกันตีสิครับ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 โอ้
ไม่เหลือเราก็อยู่ตรงเนี้ย
มา
สายเท้าวิ่งนะ
มามา
โอ้ยเยอะจัง
มาดิ มา
อ้า
ดูคุณขวัญวิ่งไป หนี
อืมเป็นวิตอนเขาออกหากินไงค่ะ
เอ้าพอลงน้ำแล้ววิ่งไม่เป็นไว้ผี
อุ้ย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 มันทุบหินแตก
ฮะผีวิ่งไม่ได้นะครับในน้ำนะครับ
เอาจริงเหรอลงน้ำเป๊ป อ่า
ตอนนี้เลือดนี่ศูนย์นะครับ
จริงป่ะคุณวิ่งไม่ได้ในน้ำบ้ามันยังวิ่งตามฉันได้อยู่เลยเนี่ย
อะไรมันไม่วิ่งตามผมครับมันเดิน
อ้าวแล้วดูดิมันเดินอยู่ในน้ำอ่ะ <giggles>
เออก็เดินไงเดินในน้ำ
มันก็เดินได้นี่
แต่มันไม่วิ่งไงครับ บอกว่าผีมันไม่วิ่งแต่ผีมันเดิน
เอา อ๋อแต่ผีมันเดิน
โอ้แม่งคุณขวัญไม่รู้เรื่องอีกแล้วโอ้
<chuckles> น่ากลัวจังเลยค่ะ
ผมว่าผมตายดีกว่าครับ
คงต้องตายอีกรอบเพื่อให้ไอ้นั่นเยอะ
ไหนๆก็ลากมาขนาดนี้แล้ว นะเปิดมาก็
เดี๋ยวเรารอเช้าดีกว่าค่ะ <giggles>
ตาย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 นะครับสามรอบ
เรามานับจำนวนตายกันดีกว่าใครตายเยอะกว่ากัน
ไม่อยากไม่อยากจะโชว์นะครับไม่อยากจะโชว์ว่าตายไปสิบรอบแล้วครับ
ว่า <chuckles> กว่าจะวิ่งหากันเจอนะคะโอ้
เออแม่งน่าเบื่อมากเลยการเดินวิ่งหาเนี่ยครับ
อุ๊ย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  อ้า
อะไรอะไปทำอะไรอยู่ตรงนั้น
โดนผีรุมโทรมค่ะ
นะแล้วมันก็มาหาผมเต็มเลยครับ
<giggles>
ไม่คุณไม่ไปตายไกลๆเลยครับเนี่ยโอ้โห
โอ้ผมก็วิ่งได้แค่เนี้ยละฮะแล้วเมื่อไหร่มันจะเช้าคะเนี่ยอีกกี่นาทีคะ
ตีห้าแล้วครับเนี่ย
โอเคเยี่ยมค่ะจะได้เช้าสักที
แทนที่จะลากไปไกลๆดูคุณขวัญสิครับ
อะไรอะอ้ามาอีกแล้วโอ้ย
ก็ลากอยู่แค่ตรงนั้นน่ะแล้วก็ตายก็อยู่ตรงนั้นสิครับโอ้โหไม่เป็นไม่เป็น
เอฟ อ่ะโอเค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 วิ่งไปไกลๆก็ได้
ไม่เป็นงานเลย โอ้ย
ไม่เป็นการไม่เป็นงานใช่ไหมคะโอ้โดนกันว่าดูดิเสียใจว่ะ
เอ อ ไม่เป็นงานเลยครับ
<chuckles>
เดินไปเรื่อยแล้วตอนนี้ กำลัง
ขอตายอีกสักรอบให้เลือดรีเจนแบบ
กำลังจะตีกระต่ายนะครับกระต่ายลอยน้ำกระต่ายลอยน้ำตายเลยครับได้เนื้อกระต่ายกินแล้ว
อ้า
วู้ กระต่ายแม่งวิ่งในน้ำมันวิ่งช้าเว้ยเสร็จผมนะครับมีเนื้อกระต่ายกินละ
โอ้โหนี่ฟาร์มมาเผื่อกันบ้างนะ
เสียใจนะครับนะเนื้อกระต่ายเป็นของผมคนเดียว
ไปเกิดไหนวะเฮ้ยพี่ไปไหนแล้วอะ ทางทิศไหนจากตรงเตียง
ทางทิศเอ่อมันมีให้ดูครับทำไมคุณไม่ดูแผนที่ครับปะโถ
เออว่าลืม
เขียวๆฮะแล้วก็วิ่งมาเลยครับนั่นแหละทางนั้นแหละ
โอ้ข้างบนเลยเหรอคะคุณ
ใช่ทางเดิมเลยครับที่เราไปตายกันนั่นแหละครับ
อ๋อโอเคโอเค เดี๋ยววิ่งไปเลย
ผมจะเก็บหินแถวนี้รอนะครับ เก็บไปทำอะไรก็ไม่รู้เก็บไว้งั้นแหละ นี่เดี๋ยวจะโชว์นะฮะสไตล์การเล่น Survival นะครับผม
สไววโล
เล่นนะครับนะ The Forest นะ Stranded Deep
เยอะไงโปรเจกต์เขาอะ
ใช่พอมาเจออันนี้ครับ นะตายไปสิบรอบแล้วครับซอมบี้แม่งกวนตีน
ไปนะจะเสียใจ
ก็ไม่มีอะไรมากเก็บหิน
<chuckles>
แม่งเก็บแต่หินเนี่ยแม่งเกมเนี้ยเร็ววิ่งสิครับโอ้บ้าน
เอาเดี๋ยวดีฮะวิ่งไม่ค่อยได้นะฮะ
เอาละครับผมวิ่งหนีคุณขวัญอีกแล้ว
โอ้โหรีบจุงเบยนะอย่าดีพี่การรอหนูด้วย
นี่ฮะก็เหมือนคุณขวัญเลยครับ
หนูกินกล้วยอยู่บนหลังคา
Crazy World คนเดียวไหมครับ
No ทำไมต้องมาอ้างอิงถึงโปรเจกต์นี้เหรอคะอยากจะโปรโมทใช่ไหมล่ะคะ
เขาดังไงฮะเนี่ยก็โปรโมทให้เขาไงครับ Crazy World นะครับ
ไหน <chuckles> Minecraft My Crazy World นะคะอย่าลืมไปดูด้วยนะคะ <chuckles> ผีมา โอ้ยวิ่งมาได้ ไปแล้วจ้า ไปไหนคุณไปไหนคุณ
ไม่รู้ว่าเดินไปเรื่อยเนี่ย
วิ่งไปไกลจังวะ
มันก็ต้องวิ่งไปหาบ้านไงคุณขวัญ
ตรงนู้นคืออะไรเกาะเหรอ
หาบ้านหารถหาอะไรอะแต่ไม่ไปทางด้านขวาแน่นอนนะด้านขวานี้มันค่อนข้างที่จะแบบว่า ไม่โอเคเลยนะฮะ
โหดร้าย ด้านขวานี่ค่อนข้างจะโหดร้ายเพราะว่าเราผ่านกันมาแล้ว
อุ้ยผมเจอ ใครมาหย่อนแฮมอยู่ใน
อ๋อในเนี่ยเหรอ
ในขอนไม้มีแฮมครับ
ทำไมผมไม่เจอบ้างวะ
เด็ดจริงๆนะ
กินด้วยกินด้วย
เก็บครับ
กินด้วยกินด้วย
เก็บครับ อุ้ยทำไมมันไม่เจออะไรเลยไปทางถนนนี่ดีกว่า
ไหนวะบ้านไม่เห็นมีเลย ตามถนนนี้ไปนะ
อืม นี่ผมถือโชว์
ถืออะไรโชว์
ใช่ป่าวะ
แฮม
ใช่ป่าว
งอน ผมไม่มีแฮมกินผมมีแต่ไข่เน่า
ไหนคุณลองหันมาดิครับ
อืม
หันมาดิครับ
<chuckles> เสียใจ เกลียดเสียงหัวเราะ ไหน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 ้ไหน
เอ ย เอาดิคุณขวัญตีแม่งเลย
มีกวางที่กำลังวิ่งอยู่บ้าฉันไม่ได้อยู่ใกล้คุณเลย
ตีซอมบี้ดิ ตีซอมบี้ดิครับโอ้โหรออะไรแล้ว
ไม่เอาไม่ตีอะวิ่งหนีอย่างเดียวเนี่ย
คุณเนี่ยหัดอ่านหนังสือบ้างนะครับ
ทำไมคะ
เนี่ยมันมีหนังสือให้เก็บเนี่ยผมต้องอ่านหนังสือก่อนแล้วจะได้ฉลาดฉลาดนะครับ
จะได้ฉลาดฉลาด
เขาว่าหนังสือมันสามารถคราฟของได้เยอะขึ้นเปล่าจริงเปล่า
ไม่รู้สิ
ลองอ่านดูดีกว่านะครับมันเป็นหนังสืออ่าอะไรสักอย่างนะครับ weekly book อุ้ยอุ้ยอุ้ยหล่นหล่นแป๊บเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรหล่นบีมาดิ
ถือหนังสือครับนี่อ่านไปนะครับเขาบอกว่า new left side unlock นะครับ shotgun shell นะครับเป็นไงผมสามารถ
ค่ะ
craft shotgun shell ได้
งอแล้วครับไง
ไม่รู้ <laughs>
แล้วไหนบอกอ่านหนังสือจะรู้ขึ้นไอ้บ้า
ก็สามารถ craft ได้ครับแต่ยังไม่ได้เปิดดูครับ
เดินอยู่ตรงถนนใช่ไหม
ใช่ถูกต้องนะครับผมกำลังวิ่งเก็บดอกไม้ตามสวนเกมนี้เป็น
โอเค เป็นผู้ชายชอบเก็บดอกไม้
เป็นเกมเก็บดอกไม้ simulator นะครับนะไม่ใช่เกม
อือฮึ
Survivor แต่อย่างใดนะครับ
ใช่ค่ะเก็บหินด้วยแล้วดอกแดงเนี่ยไปทำอะไรอ่ะ
ไม่ทราบสิครับ
จนบัดนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่าดอกแดงไปทำอะไร
ดอกไม้ simulator
ดอกไม้สีแดงเอาไว้ทำอะไรเหรอคะพี่กันคะผู้รอบรู้ค่ะ
ใครเขาจะไปรู้นะครับนะผมเป็นผู้ชายที่ชอบเด็ดดอกไม้ริมทางนะครับ
นั่นพี่กันวิ่งไปถึงนู่นแล้วเหรอวะไกลสัส
<laughs> นี่ไงเจอบ้านแล้ว
ไม่คิดจะรอผมบ้างเหรอ
<laughs>
ผมคิดว่าอีกหน่อยผมก็ตายแล้วเนี่ย
อะไรวะเนี่ยตรงเนี้ยบ้านแบบบ้านเลยอะบ้านแบบบ้าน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 เยอะมากเลยขวัญมีรถจอดอยู่ด้วยนะสองคัน
เฮ้ยอย่าเพิ่ง โอเคโอเค
แต่ทีนี้บ้านมันล็อกอยู่อันนี้นะครับนะเราต้องไปบ้านที่ไม่ได้ล็อกนะครับ
เอ้ยแถวนี้มีแม่น้ำไหมหิวน้ำน้ำ
เออว่ะ น้ำผมก็ไม่มีกินเหมือนกันนะเนี่ยขอกิน
นี่นี่ไงน้ำน้ำน้ำ
เฮ้ยผมได้กินน้ำไม่น้ำดีด้วยนะครับน้ำดีอีกแล้ว
น้ำอะไร
น้ำที่แบบไม่เสียครับ
น้ำดี คุณเอาน้ำมาจากไหนบอกฉันมาเดี๋ยวนี้
ไม่ทราบเหมือนกันนะได้มาสองอันนะครับงงเหมือนกันว่าไปเอามาตอนไหน
เสียใจว่ะ
เอาละครับโอ้โห
โอเคอย่างน้อยก็ประทังชีวิตอุ้ยทำไมกองทัพผีเต็มอย่างนี้นี่เขามาเดินทับกันหรือยังไงไม่ตรงหน้าฉันเนี่ยแหละ
ไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไหนไหนไหน airdrop โอ้ยผมเห็น airdrop อยู่ตรงนู้น
อย่าไปแล้วคุณไกลอู้แล้วมันมาหาฉันหมดเลย
ทำไมไม่ airdrop ไปใกล้เราอะ
ไม่นะผี
โอ
คุณอยู่ตรงข้างห้น้านู้นเลยใช่ไหม
ผมอยู่ตรงหมู่บ้านครับ
โหอย่างไกลแหละ โอเคกำลังวิ่งไป
หมู่บ้านแบบ ผีนี่
ฟาร์มอาหารไว้เผื่อหน่อยดิ
ผีนี้บานเลยผมจะทำยังไงครับเนี่ยผีนี้บานเลยครับ
ตรงนี้ก็ผีบ้านเหมือนกันคุณ
ใครเขาทำลายข้าวของวะ
โอ้ย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งมานะผี
ฉันเริ่ม ไม่ไหวแล้ว
โอ้ searching นานมากอะ
ใช่
โอ้คนเขากำลังตรวจสอบรถผีแม่งคงเคงคงเคง
พังของไง
เร็วยาอย่าพึ่งอย่าพึ่งตีโหโดนตีนี่ตายเลยนะครับเนี่ย ยา
อุ้ยระวัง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 
ยา
ตอนนี้เราไม่สามารถทำอะไรได้นะตอนนอกจากกินไข่เน่า กินไปก่อนนะคะ
เก็บสิครับรออะไร ไป ไปแล้วครับทางนั้นก็มีครับไปแล้วครับ
บ้านหลังแรกดูยังเนี่ย
ยังเข้าไม่ได้สักหลังครับมันล็อก
เสียดายของมาก มันมันล็อกเออต้องพังประตูอีก
ใช่ ตอนนี้ผมมาโดพวกที่อยู่ในรถก่อนนะครับนะ
โอเคโอเค
ผมไปติดคำว่านะครับนะมาจากไหนวะ
อุ้ยทำไมผีเยอะจังอะคุณ
นะครับอย่างเดียวไม่พอต้องนะด้วยอีกทีนึงอะไม่โอเลยเออ
นะครับนะ มาจากใครอะคะคุณ
ไม่รู้อยู่ดีก็ติด
เอาหลังนี้เลยเปล่า
เข้าได้ไหมล่ะ
มันต้องไฟแล้วว่ามันไม่มีอะไรแล้วอะตอนเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกินยาก่อน
ไฟไปสิครับ
อุ้ยบ้าเหรอยัง
หนีหนี
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยังยังกินยาก่อน
ผมไม่มียากินครับแต่ว่าผมมีอาวุธแล้วนะครับมาเจอหน่อยดิ มาเจอหน่อยดิ เจอจอบเป็นไง อะไรวะเขาทำอะไรวะ
<laughs> ฉีดยา
เอาดิคุณขวัญ
ใช่ยาเหรอวะทำไมมันไม่ค่อยเพิ่มเลย
ทำไมมันมาเยอะจังแล้วโอ้ยโดนตีแล้วมืนหัวมืนหัวมืนหัวหนีไม่ได้
ระวังระวังระวัง อ้า
ตาย ตายแน่ๆเล
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่
ย
งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง หลบไปก่อนหลบไปก่อนหนีไปก่อน
หนีอะไรล่ะครับไม่ไง
หนีเดินหนีไปทางอื่นก่อนเออวิ่งไปก่อน
ไม่มียากินแล้ว ผีแม่งอย่างเยอะเยอะเกินไปอ่ะ
แล้ว ไอ้นั่นพี่อยู่ไหนอะ
อะไรล่ะไอ้นั่นไปไหนล่ะหมดแล้วกินหมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
กดได้ไหมโอ้ยเสือกล็อกอีกประตูนี้
โอ้
ทำไมมันล็อกทุกบ้านเลยล่ะครับโอ้โห
นั่นสินะคะ ว่าหาของก็ยากแล้วนะ
hardcore
ยังต้องล็อกอีกนะ
hardcore มากทำไมบ้านต้องล็อกโอ้โหแล้วผีแบบเต็มเมืองอะครับไปทางไหนแม่งก็ผีทั้งนั้นน่ะ
ใช่ค่ะ
ใครวะใครเดินตามหลังฟุดฟัดฟุดฟัด
โอ้ยนี่แหละของ ที่ฉันต้องการ
ไหนล่ะ
ฉันเดินตามหลังเธอ
ไหนล่ะอะโลเวล่านี่ก็ล็อกอีกล็อกทำไมล่ะล็อกทำไมล่ะ
มันต้องใช้แบบว่านั่นตีด้วยนะไม่งั้นมันไม่แตกอ่ะ
ก็นั่นน่ะสิ ไหนล่ะคุณขวัญมา กันหลังเร็ว
คุณอยู่หลังไหนแล้ว
ผมใช้ pickaxe ตีเนี่ยครับ
ไหนไหนวะอ๋อเดินไปข้างหน้าหน่อยโอเคโอเคโอเคกำลังไป
อุ้ยมายัง
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เห็นคุณเลยเนี่ย
อุ้ยมายังผีผีมายัง
คุณอยู่หลังไหนวะ
เรียบร้อยเข้าบ้านได้แล้วนะครับตอนนี้เอาเอาอะไรมาเอาอะไรมาบังดีเก้าอี้เก้าอี้สิครับเก้าอี้คุณขวัญมาเร็ว
ฝั่งไหนวะกูงง
ผีมาแล้วผีมาแล้วเอาเก้าอี้วางก่อนเร็วเก้าอี้อยู่ไหนเก้าอี้เก้าอี้เมื่อกี้เก็บมา
หลังไหนวะ
อุ้ยอุ้ย
คุณการรอหนูแป๊บโอ้ยหนูวิ่งมาได้ โอ้ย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 เฮ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว
อะไรเขาอู้อะไรเขาอู้อะไรมาอ้ว
จะตายแล้วจะตายแล้วตายแล้ว
ตายไปตาย
โอ้ my god เยอะอ่ะ
ไปจิ้มหน้าอกจิ้มหน้าอกจิ้มหน้าอกมันจิ้มหน้าอกมันจิ้ม <laughs> นี่แน่ตีเป้าตีเป้าจุดอ่อนตอนเป็นมนุษย์ตอนเป็นมนุษย์ เป็นมนุษย์ใช่ไหมเป็นมนุษย์จุดอ่อนอยู่ตรงนี้สิตายเจอตีเป้าจนตาย
ไอ้บ้าโคตรไกลเลย
โอ้โหคุณขวัญเร็วสิครับ
อย่างไกลอ่ะคุณ
เอาละครับ เอาละครับเดี๋ยวผมก็จะตายแล้วครับเนี่ยไม่ต้องกลัวครับมันเข้ามาได้ด้วยนะครับตอนนี้
เก็บเตียงไปวางแถวนั้นได้ไหมอย่างน้อยก็ save ครึ่งทางเนาะ เขาเก็บเตียงเขาไปนะ
โอเค
โอเค โอเคค่ะอย่างน้อยเราจะได้ไป save ใกล้ๆหน่อย
เดี๋ยวผมก็ไม่รอดอยู่ดีนะครับผมดูแล้วครับไม่น่าจะรอดนะ
ก็มันเยอะขนาดนั้นจะรอดได้ไงในบ้า
แต่ว่าตอนนี้ผมกันมันอยู่นะครับ
อ๋อถ้ากันอยู่ก็โอเคนะคุณ
เพราะว่าผมเอาเก้าอี้วางไว้ กันมันนะครับ
โอ้โห อืมไม่ได้ตัดมงไม่ได้ตัดไม้อะไรไปเลยเนาะ
ใช่
กันไม่ได้นานหรอกค่ะเก้าอี้อ่ะ
ก็นั่นแหละครับมันมันมันไม่มันมันมันไม่ตีเก้าอี้นะครับมันตีมันตีผนังข้างบนแต่ว่าตัวคานน่ะตัวคานน่ะเข้ามาได้
ได้สักแป๊บหนึ่ง โอ้โห อ่ากรรม
แต่ว่าตัวเดินน่ะหัวติด
อืมอืม
เอาละฮะเอาละฮะ
ผมพยายามจะวิ่งไปได้ครึ่งทางแล้วเดี๋ยวจะวางเตียง เผื่อ
ผมอยากจะตีหัวมันนะครับแต่ว่าตีไม่ได้
ทำไมคะอาหารหมด
โอ้มันเยอะเกินไปแล้วตอนนี้ มันมามุงครับมันมาไทยมุงอย่ามาไทยมุง
ไทยมุงไทยมุงไทยมุง
อย่ามาไทยมุงอย่ามาไทยมุงอย่ามาไทยมุง ตายซะให้รู้แล้วรู้รอด
ตายตาย
อุ้ย
ใครจะตายวะ
อย่าลาวแล้วนะลาวแล้วนะ อย่าโอ้โหมันมาทำอะไรกันเป็นล้านเนี่ย
เยอะมากอะนี่พูดเลย
มาทำไมเยอะแยะฮะมาทำไมเยอะแยะออกไป
อ้าวนี่ฉันจะวิ่งผิดทางใช่ไหมเนี่ย
เอาละครับเริ่มล้าวอีกแล้วครับเริ่มล้าวอีกแล้วครับเกิดนะเกิดนะเกิดแล้วนะเกิดแล้วนะ
ระวังนะฮะ
เกิดแล้วนะอย่าเข้ามาสิออกไป ออกไป ออกไปโอ้ยจะไปตีของกันตัวเองทำไมเนี่ย อืม อืม ไอตัวผู้ชายเนี่ยตายไปซะ เอาแล้วครับ เริ่มล้าวเข้าไปอีกแล้วครับ เออ
พังแน่นอน
เจาะหัวมันสิ พยาบาลมาทำไม โห ผมจะโด้ของก็ไม่ได้โด้เลยเนี่ย
พังแน่นอน
โห ล้าวมัน โอ้โห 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 โอ้โห
เกิดไกลด้วยนะคุณ
โอ้โห โอ้โห
ตาย
ตายเลย อาวุธอาวุธที่ไปหมดครับ
เอาไว้ข้างหน้าหมดเลยเหรอ
ใช่ ของเต็มทุกอย่างครับ
กามก็เดี๋ยวเรากลับไปเก็บอยู่แล้วอะ
มาแล้ว ตื้อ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  นี่ไง โอ้โห ผมหาต้องนานนะครับ เสื้อผ้าผมอยู่นี่นี่เอง
ตรงที่จุดเกิดอะ
ใช่ โอเค
หยิบเตียงมาด้วยก็ได้นะอืม
ทำเสื้อก่อนนะครับตอนนี้ เผื่อจะถึกขึ้นอะไรขึ้น
ฉันก็ใส่เสื้อไม่จะถึกตรงไหนดิ
ไม่รู้แหละ ใส่ไปก่อนแล้วครับ <laughs> โอเค ก็เดี๋ยว part นี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันนะ เมื่อเราถึงที่ที่เมืองนะครับ ใน part หน้าแล้วกันนะ
ที่เมืองโอเคค่ะ
โอเค เราเจอกัน
บ๊ายบาย
part หน้า เราจะอยู่ที่เมืองนะครับ แล้วเราจะไม่ตายแล้วจริงไหม
จริง
ขี้โม้นะครับ โอเค สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ